Keyword ของ The Fool ก็คือความอิสระ การเริ่มต้นใหม่ และการมองโลกในแง่ดี นี่คือความหมายหลักสำคัญของไพ่ The Fool นะคะ ซึ่ง The Fool ถ้าเป็นความหมายโดยทั่วๆไปก็คือเนี่ยแหละก็คือคนที่ต้องการมีอิสระหรือว่าชอบที่จะมีอิสระในการใช้ชีวิตเนาะหรือว่าการที่อยากที่จะเริ่มต้นใหม่ในอะไรบางสิ่งบางอย่างนะคะ มีความเสี่ยงที่อยากที่จะลองอะไรใหม่ๆอยู่เสมอตลอดเวลาโดยที่ไม่ได้เขาเรียกว่าไม่ได้ใช้ ไม่ได้คิดถึงในเรื่องของความเสี่ยงเนาะถ้าเป็นเกี่ยวกับเรื่องของการเงินก็จะหมายถึงคนที่ค่อนข้างที่จะใช้เงินเก่งนะคะ ใช้เงินแบบไม่ค่อยคิดแล้วก็ไม่ค่อยวางแผนการเงิน ถ้าเป็นในเรื่องของงานก็จะเป็นลักษณะของคนที่อาจจะเรื่อยๆเฉยๆไม่ได้มีเป้าหมายในเรื่องของการทำงานหรือว่าการเรียนมากนักนะเป็นลักษณะของการทำงานไปเรื่อยๆประมาณนี้แต่ถ้าในเชิงของความรัก The Fool อาจจะหมายถึงคนที่เขาอาจจะไม่ได้มีความเขาเรียกว่า โฟกัสหรือว่าจริงจังในเรื่องของความรักมากนักก็อาจจะหมายถึงว่าเป็นคนที่รักอิสระมากกว่าที่จะมีความรักในแบบจริงจังก็ได้เช่นเดียวกันนะคะและนี่คือไพ่ The Fool